เป็นเวลากว่าสองสัปดาห์แล้ว ที่เจิมขวัญได้เข้าทำงานในบริษัทของยุคลธร ซึ่งทุกอย่างเป็นไปด้วยความราบรื่น เพราะเธอเป็นคนขยันและเรียนรู้งานได้เร็ว แม้จะมีอาการแพ้ท้องอยู่บ่อยๆ จนบางครั้งเธอก็เกรงว่ายุคลธรจะรำคาญ เพราะโต๊ะทำงานของเธออยู่เยื้องกับโต๊ะทำงานของอีกคน แต่เจ้านายสาวก็ไม่ได้ปริปากบ่นหรือต่อว่ากันแต่อย่างใด เธอจึงทำงานที่นี่ได้อย่างสบายใจมากขึ้น ส่วนยุคลธรก็เริ่มมีเวลาว่างมากกว่าเดิม เพราะตลอดสี่ปีที่เปิดบริษัทมา เธอไม่เคยรับเลขาส่วนตัวและจัดการงานทุกอย่างด้วยตัวเองมาโดยตลอด แต่ตอนนี้เธอได้เจิมขวัญมาช่วยงานแล้ว จึงใช้เวลาว่างที่มีหาข้อมูลเกี่ยวกับสถานสงเคราะห์หลายๆแห่งจากเว็บไซต์ต่างๆ เพื่อหาทางออกเกี่ยวกับเรื่องที่สมเกียรติและยศศินีอยากอุ้มหลาน หากเธอจะมีแฟนเป็นตัวเป็นตนสักคน เธอก็ยังไม่มีเวลาและอยากทุ่มเทกับเรื่องงานก่อน จึงทำให้ค่อนข้างหนักใจ สุดท้ายเมื่อคิดไปคิดมา ทางออกเดียวสำหรับเธอตอนนี้ คงเป็นการรับเด็กจากสถานสงเคราะห์มาเป็นบุตรบุญธรรมสักคน ซึ่งวิธีนี้ก็ถือว่าน่าสนใจพอสมควร เพราะจริงๆแล้ว เธอเองก็อยากมีลูกเหมือนกัน ถึงจะไม่ใช่สายเลือดของเธอก็ไม่เป็นไร และที่สำคัญ เธอขอแยกตัวจากกงสีของครอบครัวแล้ว ปัญหาเรื่องทรัพย์สินก็ไม่น่าจะมี ปัญหาเดียว คือเธอไม่แน่ใจว่าต้องทำอย่างไร เธอกับลูกถึงจะรู้สึกผูกพันเสมือนแม่ลูกกันจริงๆได้ และจะมีวิธีใดบ้างที่ช่วยสร้างสายสัมพันธ์ระหว่างกันได้ เฮ้ย ยุคลธรเผลอถอนหายใจออกมาเสียงดัง โดยลืมไปว่าตอนนี้เธอไม่ได้อยู่ในห้องทำงานเพียงคนเดียวเหมือนเดิมแล้ว งานหนักเหรอคะคุณหยก เจิมขวัญถามเจ้านายสาว เพราะเท่าที่เธอสังเกตดู ยุคลธรเอาแต่จ้องหน้าจอคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก แถมยังทำหน้านิ่วคิ้วขมวด เปล่าหรอก พอดีพี่มีอะไรต้องคิดน่ะ ค่ะ เมื่อเจ้านายสาวตอบเช่นนั้น เจิมขวัญก็รับคำ ก่อนจะก้มหน้าก้มตาทำงานของตนต่อไป ยุคลธรละความสนใจจากเจิมขวัญ และก้มดูนาฬิกาข้อมือของตน ซึ่งบ่งบอกว่าตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงกว่าๆแล้ว นี่เธอคงมัวแต่คิดมากจนลืมเวลาไปเลย แต่โชคดีที่เธอโทรสั่งอาหารจากร้านใกล้ๆบริษัทไว้เรียบร้อยแล้ว นี่ก็เที่ยงแล้ว ขวัญพักก่อนก็ได้นะ เดี๋ยวบ่ายค่อยทำงานต่อ ยุคลธรเอ่ยกับคนเด็กกว่าด้วยความเป็นห่วง เพราะอีกคนกำลังตั้งครรภ์อยู่ เกิดหิวข้าวเป็นลมเป็นแล้งขึ้นมาจะลำบาก ค่ะคุณหยก เจิมขวัญรับคำ ก่อนจะค่อยๆลุกขึ้นจากเก้าอี้ เพื่อเตรียมตัวก้าวออกไปจากห้อง แต่ยุคลธรก็เรียกไว้เสียก่อน วันนี้ทานข้าวกับพี่ที่นี่ก็ได้นะ จะได้ไม่ต้องออกไปข้างนอก พี่สั่งมาเผื่อ ยุคลธรชักชวนเจิมขวัญให้ทานข้าวด้วยกัน ซึ่งช่วงที่ผ่านมา เธอก็สั่งอาหารมาเผื่อเจิมขวัญเกือบทุกวัน เพราะเห็นว่าหล่อนเป็นเพียงพนักงานพาร์ทไทม์ จึงเกรงว่าเงินเดือนที่เธอให้อาจจะน้อยเกินไป จนทำให้เจ้าตัวต้องลำบากในเรื่องของรายจ่ายที่มีมากกว่ารายรับ เอ่อ ขอบคุณนะคะ แต่ขวัญเกรงใจนะคะ เจิมขวัญเอ่ยด้วยความเกรงใจ เพราะแค่ยุคลธรยอมรับหญิงตั้งครรภ์อย่างเธอเข้าทำงาน ก็ถือว่าผู้เป็นเจ้านายได้ช่วยเหลือเธอไว้มากแล้ว ไม่ต้องเกรงใจหรอก ดีซะอีก พี่จะได้มีเพื่อนทานข้าว ยุคลธรบอกกับอีกคนด้วยรอยยิ้ม เมื่อได้ฟังดังนั้น เจิมขวัญจึงทรุดตัวลงนั่งตรงข้ามกับผู้เป็นเจ้านาย ที่โซฟารับแขกภายในห้องทำงาน สัญญาที่พี่ให้ขวัญเตรียมเรียบร้อยแล้วใช่ไหม ยุคลธรเอ่ยถามเจิมขวัญเพื่อความแน่ใจ เพราะบ่ายนี้เธอมีนัดเซ็นสัญญากับลูกค้ารายล่าสุด ค่ะ ดีมาก เดี๋ยวช่วงบ่ายจะมีลูกค้าเข้ามาที่นี่ ขวัญช่วยเรียกแม่บ้านมาเสิร์ฟกาแฟให้พี่ด้วยนะ ยุคลธรเอ่ยกับคนเด็กกว่า ก่อนที่ทั้งคู่จะลงมือรับประทานอาหารตรงหน้า ระหว่างที่มื้ออาหารดำเนินไปนั้น เจิมขวัญก็แอบรู้สึกดีใจอยู่ลึกๆ ที่เธอมีเจ้านายที่แสนใจดี แต่เมื่อคิดถึงเรื่องที่ต้องเจอมาก่อนหน้านี้ เธอก็ยากจะเชื่อใจหล่อน เพราะยุคลธรเป็นเจ้าของบริษัท หากเธอทำงานไม่ดี หล่อนก็คงต้องไล่เธอออกแน่ เพราะฉะนั้นแล้ว เธอจะตั้งใจทำงานให้ดีที่สุด ยุคลธรแอบชำเลืองมองคนตรงหน้าเป็นระยะระยะ ดวงตากลมโตที่แฝงไว้ด้วยความเศร้าของเจิมขวัญนนั้น มีเสน่ห์ดึงดูดอย่างน่าประหลาด จึงไม่แปลกใจเลยว่า เหตุใดเด็กสาวคนนี้ถึงปล่อยเนื้อปล่อยตัวจนตั้งครรภ์ได้ เพราะดูๆไปแล้ว เจ้าตัวทั้งน่ารักและยังน่ากินในเวลาเดียวกัน กุหลาบงามเช่นนี้ ผู้ชายที่ไหนก็คงอยากเด็ดมาดอมดมทั้งนั้น แต่นอกเหนือจากเรื่องรูปร่างหน้าตาของเจิมขวัญแล้ว ด้านการทำงาน ไม่ว่าเธอจะมอบหมายอะไร เจิมขวัญก็ทำได้เรียบร้อยไร้ที่ติ หรือไม่ว่าเธอจะสอนงานอะไรให้ เจ้าตัวก็สามารถเรียนรู้ได้อย่างรวดเร็ว ซึ่งนั่นทำให้เธอเบาแรงขึ้นมาก พิชามน นักธุรกิจสาวหน้าใหม่ไฟแรง ซึ่งมีดีกรีเป็นถึงนางแบบชื่อดัง ต้องการเริ่มต้นทำธุรกิจเครื่องสำอาง โดยใช้ชื่อแบรนด์เป็นของตัวเอง และได้ว่าจ้างให้บริษัทของยุคลธรเข้ามาดูแลในทุกกระบวนการผลิต จนถึงขั้นส่งมอบให้แก่เธอในช่วงบ่ายของวันนี้ สวัสดีค่ะคุณพิชามน เชิญนั่งก่อนค่ะ ยุคลธรเอ่ยทักทาย และเชื้อเชิญให้ผู้มาใหม่นั่งลงที่เก้าอี้ ตรงข้ามกับโต๊ะทำงานของเธอ สวัสดีค่ะคุณหยก พิชามนทักทายตอบ ริมฝีปากที่ฉาบด้วยลิปสติกสีแดง ยิ้มให้ยุคลธรบางๆ ก่อนจะสะบัดผมยาวสลวยสีน้ำตาลทอง เพื่อเปิดใบหน้าสวยของตนให้อีกคนได้เห็นชัดเจนขึ้น ก่อนจะนั่งลง จริงๆคุณหยกเรียกพีชเฉยๆก็ได้นะคะ ไม่เห็นจะต้องเรียกเต็มยศเลย ส่วนพีชก็จะเรียกคุณว่าพี่หยกเหมือนกัน ดีไหมคะ พิชามนกล่าวด้วยรอยยิ้ม เอางั้นก็ได้ค่ะ ยุคลธรตอบรับด้วยรอยยิ้มเช่นกัน ก่อนจะเข้าเรื่องงานเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวน้องพีชอ่านสัญญาดูก่อนนะคะ ว่าถูกต้องไหม ยุคลธรกล่าว พลางยื่นสัญญาให้กับอีกคน ได้ค่ะ แต่พีชว่าไหนๆเราสองคนก็ต้องทำธุรกิจร่วมกันไปอีกนาน เราน่าจะไปทานข้าวด้วยกันสักมื้อนะคะ จะได้สนิทสนมกันมากขึ้น พิชามนเอ่ย พลางยิ้มหวานให้กับคนตรงหน้า เธอตั้งใจจะหว่านเสน่ห์อย่างเต็มที่ เพราะเคยได้ยินมาว่ายุคลธรยังไม่มีแฟน และที่สำคัญคือหล่อนไม่ชอบผู้ชายเสียด้วย ดังนั้นเธอก็น่าจะพอมีสิทธิ์อยู่บ้าง ไหนๆก็ทำธุรกิจร่วมกันแล้ว ก็น่าจะเป็นหุ้นส่วนชีวิตกันเสียเลย สูตรการผลิตเครื่องสำอางทั้งหมดจะได้ตกเป็นของเธอด้วย เพราะหากเธอมีสูตรการผลิตอยู่ในมือแล้ว จะได้ไม่ต้องลงทุนจ้างบริษัทของยุคลธรผลิตสินค้าให้อีก เพราะบริษัทของยุคลธรจะกลายเป็นบริษัทของเธอด้วย งั้นเดี๋ยวเซ็นสัญญาเสร็จเราออกไปทานข้าวเย็นด้วยกันนะคะ เดี๋ยววันนี้พี่เป็นเจ้ามือเอง ยุคลธรเอ่ยด้วยรอยยิ้ม เพราะพิชามนนั้นเป็นลูกค้าของเธอ จึงเป็นเรื่องธรรมดาที่ต้องดูแลเป็นพิเศษ แม้ว่าคนตรงหน้าจะดูสวยและเซ็กซี่ตรงสเปคเธอมากแค่ไหน แต่ตอนนี้เธอยังไม่มีเวลาสำหรับเรื่องความรักอยู่ดี การเซ็นสัญญาเป็นไปด้วยดี ซึ่งเจิมขวัญเองก็รู้สึกดีใจไปกับเจ้านายสาว ที่ธุรกิจของหล่อนก้าวหน้าไปอีกขั้น พลางคิดว่าหญิงสาวตรงหน้านั้น สวยสง่า เหมาะสมกับการเป็นเจ้าของแบรนด์เครื่องสำอางยิ่งนัก โดยหลังจากที่เซ็นสัญญาเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทั้งยุคลธรและพิชามนก็ออกไปรับประทานอาหารตามที่ได้ตกลงกันไว้ หลังเลิกงาน เจิมขวัญกลับมาที่ห้องเช่าด้วยความเหนื่อยล้า แม้ว่างานจะไม่ได้หนักหนาอะไรมาก แต่การแพ้ท้องยังรบกวนเธออยู่ ทำให้เธอต้องการพักผ่อนอย่างมาก เจิมขวัญพาตัวเองไปยังที่นอน และเผลอหลับไปในที่สุด เวลาผ่านไปนานเท่าไหร่ไม่รู้ เจิมขวัญค่อยๆลืมตาขึ้นอย่างช้าๆ เมื่อรู้สึกถึงแรงกดทับบริเวณต้นขา ซึ่งเมื่อลืมตาขึ้นมา เธอก็ต้องตกใจสุดขีด เมื่อพบว่ามีร่างของชายคนหนึ่งกำลังขึ้นคร่อมเธออยู่ เจิมขวัญกรีดร้องออกมาสุดเสียงด้วยความตกใจ และนั่นก็ทำให้ชายคนดังกล่าว รีบเอื้อมมือมาปิดปากเธอไว้ด้วยความลนลาน ก่อนจะใช้มือข้างที่เหลือ รวบข้อมือทั้งสองข้างของเธอขึ้นไว้เหนือศีรษะ อีนี่ มึงจะร้องทำไมวะ อยู่เงียบๆเป็นไหม เดี๋ยวกูจะพามึงขึ้นสวรรค์เอง ชายหนุ่มตวาดเสียงดัง ส่วนเจิมขวัญพยายามจะร้องเรียกให้คนช่วย และดิ้นหนีจนสุดกำลัง เมื่อเห็นว่าอีกคนขัดขืน ชายหนุ่มจึงรู้สึกโมโห และใช้ฝ่ามือตบเข้าที่ใบหน้าของเจิมขวัญเต็มแรง อีนี่ มึงอยากตายเหรอ ชายคนดังกล่าวข่มขู่ เขาอุตส่าห์ลงแรงงัดประตูห้องอยู่ตั้งนาน เมื่อเข้ามาแล้วก็ต้องได้ในสิ่งที่ตนต้องการ เจิมขวัญเริ่มร้องไห้ด้วยความหวาดกลัว พลางคิดในใจว่า นี่เธอทำเวรทำกรรมอะไรไว้ เหตุใดถึงต้องพบเจอกับเรื่องแบบนี้ด้วย แต่ก่อนที่ชายคนนั้นจะได้ทำอะไรจริงๆ ผู้เช่าห้องคนอื่นๆ ก็กรูกันเข้ามาช่วยกันพังประตูห้อง เนื่องจากตอนนี้เป็นเวลาไม่ดึกมาก จึงมีคนได้ยินเสียงกรีดร้องของเจิมขวัญเยอะพอสมควร นี่แกจะทำอะไรน้องเขา ไอสัตว์นรก ชายที่อยู่ห้องถัดจากเจิมขวัญไปอีกสองห้อง ตวาดชายคนที่ขึ้นคร่อมเธออยู่ ด้วยความตกใจ ชายคนนั้นจึงผละออกจากร่างของเจิมขวัญ และรีบวิ่งฝ่าฝูงชนที่ยืนออกันอยู่หน้าประตูออกไป แต่จนแล้วจนรอด ก็หนีไม่พ้นบาทานับสิบของผู้เช่าห้องรายอื่นๆ หนู เป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย หญิงสูงวัยเอ่ย พลางเอื้อมมือของตนมาจับมือของเจิมขวัญไว้เพื่อเป็นการปลอบใจ ไม่เป็นไรค่ะ หนูขอบคุณคุณป้ากับทุกคนด้วยนะคะที่มาช่วย เจิมขวัญเอ่ยขอบคุณทั้งน้ำตา พลางยกมือไหว้ทุกคนที่มาช่วยเหลือ ป้าเห็นมันทำลับๆล่อๆอยู่นานแล้ว ก็เลยจับตาดู พอได้ยินเสียงร้องก็เลยเรียกคนมาช่วยน่ะ หนูอยู่คนเดียวต้องระวังหน่อยนะ แถวนี้มันมีพวกวัยรุ่นดมกาวเยอะ หญิงวัยกลางคนอีกคนหนึ่งเอ่ยกับเธอบ้าง จริงเหรอคะ เจิมขวัญถามด้วยความตกใจ เพราะเธอไม่เคยรู้มาก่อนเลย มิน่า ห้องเช่าที่นี่ถึงมีราคาถูกที่สุดในละแวกนี้ จริงสิ แต่ทำไงได้ล่ะ ก็เราไม่มีเงินจะขยับขยายไปอยู่ที่ที่มันดีกว่านี้นี่นา หญิงสูงวัยเอ่ยกับเธออีกรอบ และคำพูดนั้นก็สะกิดใจของเธออย่างแรง เพราะเธอเองก็มีสภาพทางการเงินไม่ต่างอะไรจากคนที่นี่ เผลอๆอาจจะแย่กว่าด้วยซ้ำ ผ่านไปไม่นาน ตำรวจก็เข้าควบคุมสถานการณ์ หลังจากที่ได้รับแจ้งเหตุ ซึ่งชายคนดังกล่าวถูกตำรวจควบคุมตัวไปยังโรงพัก ส่วนเจิมขวัญและผู้เช่าห้องรายอื่นๆ ก็ต้องไปให้ปากคำที่โรงพักด้วย ซึ่งกว่าทุกอย่างจะเสร็จเรียบร้อย ก็ปาเข้าไปเกือบเที่ยงคืน เจิมขวัญกลับมาถึงห้องพักด้วยความเหนื่อยล้า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้เธอมัวแต่ตกใจกลัว จนไม่ได้สำรวจอาการบาดเจ็บของตน แรงตบของชายคนนั้นทำให้เธอเจ็บร้าวบริเวณใบหน้า และมีบาดแผลที่ริมฝีปาก เธอใช้นิ้วเล็กแตะที่บริเวณริมฝีปากของตัวเองเบาๆ ก่อนจะถอนหายใจออกมาเฮือกใหญ่ อดทนนะขวัญ เพื่อลูก เจิมขวัญให้กำลังใจตัวเองเงียบๆในใจ มาถึงตอนนี้อ่อนแอไปก็ช่วยอะไรไม่ได้ ทางเดียวที่จะทำได้คือต้องเข้มแข็งให้มากที่สุด เพราะลูกต้องการเธอ เมื่อเดินทางมาถึงห้องทำงาน ยุคลธรก็ต้องแปลกใจ เมื่อเห็นผู้ช่วยของเธอเอาแต่ก้มหน้าก้มตาอยู่กับหน้าจอคอมพิวเตอร์เป็นเวลานานแล้ว แม้กระทั่งการไหว้ทักทายที่เคยทำอยู่ทุกวันก็ต่างออกไปด้วย เพราะเจ้าตัวหลบหน้าหลบตาเธอจนผิดปกติ วันนี้ขวัญเป็นอะไรหรือเปล่า พี่ว่าขวัญดูแปลกๆไปนะ ยุคลธรอดรนทนไม่ได้ จึงตัดสินใจเอ่ยปากถาม พลางชำเลืองมองคนที่กำลังก้มหน้าก้มตาอยู่ ไม่มีอะไรค่ะคุณหยก เจิมขวัญตอบ โดยที่ไม่เงยหน้าขึ้นมองคนถาม เวลาที่ขวัญพูดกับพี่ ขวัญควรเงยหน้าขึ้นมาสบตาด้วยนะ ทำแบบเมื่อกี้มันเสียมารยาท ยุคลธรสั่งสอนอย่างตรงไปตรงมา เพราะเธอเป็นเจ้านาย แถมยังอายุมากกว่าเจิมขวัญถึงสิบเอ็ดปีด้วย ขวัญขอโทษค่ะคุณหยก เจิมขวัญกล่าวขอโทษอย่างตะกุกตะกัก พลางเงยหน้าขึ้นมองเจ้านายสาว เพราะกลัวว่าหากทำอะไรให้หล่อนไม่พอใจ เธออาจจะถูกไล่ออกก็ได้ เมื่อเจิมขวัญเงยหน้าขึ้นมา ยุคลธรจึงเห็นรอยช้ำที่แก้มข้างหนึ่ง และรอยแผลที่ริมฝีปาก ซึ่งนั่นทำให้เธอตกใจเป็นอย่างมาก นี่ขวัญไปโดนอะไรมา ยุคลธรถามเสียงเข้ม ก่อนจะลุกจากโต๊ะทำงานของตน แล้วเดินตรงมาหาเจิมขวัญทันที เอ่อ ขวัญซุ่มซ่ามเลยเดินชนประตูค่ะ เจิมขวัญหลีกเลี่ยงที่จะพูดความจริง เพราะเกรงว่าเรื่องที่เกิดขึ้นอาจจะเสื่อมเสียมาถึงบริษัท แล้วตัวเธอจะพลอยตกงานไปด้วย ยุคลธรนั่งลงที่เก้าอี้ตรงข้ามกับโต๊ะทำงานของเจิมขวัญ เธอค่อยๆยื่นใบหน้าเข้าไปใกล้ๆหล่อน และเอื้อมมือไปเชยคางของเจ้าตัวขึ้นเพื่อสำรวจว่ารอยนั้นเกิดจากสาเหตุใดกันแน่ เมื่อดูจนแน่ใจแล้วเธอจึงเอ่ยเสียงเข้ม ถ้าขวัญยังอยากร่วมงานกับพี่ต่อไป ขวัญก็ควรจะต้องรู้ไว้ด้วยนะว่าพี่ไม่ชอบการโกหก พี่รู้ว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวแต่เมื่อขวัญเข้ามาทำงานกับพี่แล้วเวลามีปัญหาอะไรพี่ก็อยากให้บอกพี่ตรงๆเผื่อพี่พอจะช่วยอะไรได้บ้าง ยุคลธรแกล้งข่มขู่เจิมขวัญเพราะเธอต้องการให้อีกคนยอมพูดความจริง คุณหยกอย่าไล่ขวัญออกเลยนะคะขวัญยอมบอกแล้วค่ะ คือเมื่อคืนมีผู้ชายบุกเข้าไปในห้องเช่าที่ขวัญอยู่แต่โชคดีมีคนมาช่วยไว้ค่ะ เจิมขวัญเอ่ยเสียงสั่นเมื่อนึกถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืน แสดงว่าโดนทำร้ายมาแล้วนี่ตำรวจจับมันได้หรือยัง ยุคลธรเอ่ยถามด้วยความเป็นห่วง จับได้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วค่ะ อืมงั้นก็ดีแล้วล่ะ ค่ะ เจิมขวัญรับคำก่อนจะก้มหน้าก้มตาทำงานต่อ ส่วนยุคลธรนั้นแม้จะสอบถามอีกคนเพียงสั้นๆแต่ความจริงแล้วเธอเป็นห่วงเจิมขวัญมาก ในตาเศร้าของเจ้าตัวนั้นทำให้เธอรู้สึกแปลกๆอย่างบอกไม่ถูก หากเธอมีน้องสาวแล้วต้องมาเจอกับเรื่องแบบนี้เธอก็คงรับไม่ได้เช่นกัน สงสารก็แต่ลูกในท้องกว่าจะถึงกำหนดคลอดมีหวังแท้งก่อนพอดี เดี๋ยวก่อน ในเมื่อเธอเองก็อยากมีลูกสักคนส่วนเจิมขวัญก็ยังไม่รู้จะทำอย่างไรกับหนทางข้างหน้า แม้เจ้าตัวจะบอกว่าจะพาลูกไปฝากไว้ที่สถานสงเคราะห์เป็นการชั่วคราว แต่เธอจะแน่ใจได้อย่างไร ว่าอีกคนจะกลับไปรับลูกมาอยู่ด้วยในภายหลังจริงๆ แล้วหากเธอจำเป็นต้องรับเด็กจากสถานสงเคราะห์มาเลี้ยง ทำไมถึงไม่เป็นเด็กที่อยู่ในท้องของเจิมขวัญล่ะ ถ้าต้องลำบากขนาดนี้ทำไมไม่ยกลูกของขวัญให้พี่ล่ะ ยุคลธรตัดสินใจเอ่ยกับอีกคนด้วยน้ำเสียงราบเรียบและนั่นก็ทำให้คนฟังไม่เข้าใจว่าคนถามต้องการอะไร คุณหยกหมายความว่ายังไงคะ พี่หมายถึงว่าตอนนี้ขวัญต้องการแค่เงินฝากครรภ์และค่าคลอด แต่หลังจากที่คลอดออกมาแล้วขวัญก็ต้องพาลูกไปฝากไว้ที่สถานสงเคราะห์อยู่ดีเพราะงั้นก็ยกลูกให้พี่เถอะ ยุคลธรเอ่ยอย่างตรงไปตรงมา แต่ขวัญแค่จะฝากลูกไว้แค่ชั่วคราวเท่านั้นนะคะ เจิมขวัญตอบอีกคนกลับไปในทันที ขวัญแน่ใจเหรอถ้าขวัญกลับไปเรียนแล้วเกิดไปเจอกับผู้ชายคนอื่นที่ขวัญอยากร่วมชีวิตด้วย ขวัญกล้าบอกเขาหรือเปล่าว่าขวัญเคยมีลูกมาก่อน แล้วถ้าขวัญตัดสินใจสร้างครอบครัวใหม่ลูกของขวัญที่อยู่สถานสงเคราะห์มิต้องกลายเป็นเด็กกำพร้าไปเลยเหรอ ถ้าเป็นอย่างนั้นลูกของขวัญก็ต้องไปเป็นลูกบุญธรรมของคนอื่นอยู่ดีถูกไหมล่ะเพราะงั้นพี่ว่าสู้ยกให้พี่ดีกว่านะ เจิมขวัญอึ้งกับสิ่งที่เจ้านายสาวบอก เพราะยุคลธรนั้นคิดไปไกลกว่าเธอมาก ขณะที่เธอแค่จะทำตามแผนวันต่อวันยังยากเลย ไม่ได้หรอกค่ะ ลูกของขวัญ ขวัญจะไม่ยกให้ใครทั้งนั้น เจิมขวัญปฏิเสธเสียงแข็ง โดยลืมไปว่าเธอยังต้องพึ่งยุคลธรอยู่ ขวัญคิดว่าจะดูแลเด็กคนนี้ได้ดีแค่ไหนเชียวล่ะ แค่วันนี้พี่ไล่ขวัญออกจากงาน ขวัญก็ไม่มีที่ไปแล้ว หรือว่าขวัญอยากให้พี่ทำแบบนั้น ยุคลธรข่มขู่คนเด็กกว่าเสียงเข้ม และนั่นทำให้เจิมขวัญนึกได้ว่า เธอกำลังแข็งข้อกับผู้เป็นเจ้านายอยู่